สืบนครบาลนะครับเตือนภัยว่าใครจะขายบ้านหรือว่าที่ดินเนี่ยต้องระวังครับมุกใหม่มิจฉาชีพทำทีขอซื้อที่ก่อนหลอกล่อให้เราเนี่ยทำผิดสัญญาจะซื้อจะขาย เพื่อเรียกเงินค่าปรับตามที่ระบุไว้ในสัญญานะครับเอาเรื่องนี้เป็นอย่างไร ผมเดียวจิรเดชกำเหลือสถานีประชาชนไทย PBS รายงานให้ฟังนะครับข้อมูลนี้นะฮะจากเพจ Facebook สืบนครบาลนะครับ มีการอ้างอิงข้อมูลนะฮะว่าทาง PCT 5 เนี่ยขอเตือนภัยรูปแบบการหลอกลวงของมิจฉาชีพ กลุ่มนี้ดังนี้นะครับ 1. คือว่าผู้ก่อเหตุครับจะทำการขอซื้อบ้านหรือว่าที่ดินจากเราครับโดยจะวางมัดจำเป็นจำนวนที่สูงฮะ แล้วก็ระบุวันโอนขายที่ดินกันไว้ 2ครับแต่ก่อนถึงวันโอนที่ดินเนี่ยผู้ก่อเหตุก็จะโทรแจ้งผู้ที่จะขายว่าขอยกเลิกการซื้อขายและก็ยอมให้ยึดเงินมัดจำฮะ3นะครับผู้จะขายส่วนใหญ่จะหลงเชื่อครับแล้วก็ไม่ไปสำนักงานที่ดินเพื่อโอนที่ดินตามสัญญานะครับ4ครับมิจฉาชีพเนี่ยจะไปสำนักงานที่ดินแล้วก็นั่งรอตั้งแต่เช้าเลยเพื่อให้กล้องวงจรปิดเนี่ยบันทึกภาพหรือว่าเพื่อให้บุคคลทั่วไปและพนักงานที่ดินเนี่ยเห็นเป็นพยานนะครับ5นะครับก็ทำให้เป็นผลที่ ผู้ที่จะขายเนี่ยเข้าข่ายผิดสัญญาจะซื้อจะขายและมิจฉาชีพนะครับจะเรียกค่าปรับตามที่ระบุไว้ ในสัญญานะฮะทางนี้การตรวจสอบประวัติเบื้องต้นของผู้ที่ว่ามาขอซื้อบ้านหรือว่าที่ดินของเรานั้นเป็นสิ่งที่สำคัญมากนะครับ ดังนั้นอยากให้เพื่อนๆเนี่ยส่งต่อคลิปนี้ไปฮะเผื่อว่าใครจะซื้อจะขายที่ดินนะฮะระวังรูปแบบหรือว่ามุกใหม่ของผู้ก่อเหตุณตอนนี้ด้วยนะครับ